มานี้การขับอัตราการขับ ฟังหนึ่งข้อ
โอเคครับผมวันนี้ผมร้านช่างฟิวนะครับ มาดู NMAX ลูก60สตาร์ทให้ฟังผ่าท่อมาแล้ว นี่ท่อผ่านะครับ ที่ร้าน นี่โดยรวมครับ ก็จะประมาณนี้ NMAX ครับลูก60ก็นี่ครับผม เบอร์ในฝัง อัตราเร่ง โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับร้านช่างฟิวสนใจติดต่อทำรถได้นะครับ
ไปสายห้าเลยไง
นี่ครับผมมันก็จะประมาณนี้การขับอัตราการขับ ฟังหนึ่งข้อ มันก็จะติดมือประมาณนี้ เอาขับลานอินอยู่ครับให้ลูกค้านี่ก็จะดูอัตราการขี่ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้เบอร์ ก็ติดมือมา เห็นไหมมันก็จะประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็แค่นี้เอารถลูกค้ามาลอง run-in ดู วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับฝากติดตามด้วยร้านช่างฟิวเฟซชื่ออัสดาวุฒิยงภาษาอังกฤษนะครับ YouTube ก็ช่างฟิววัดนคร TikTok ก็ช่างฟิววัดนครเหมือนกันอย่าลืมฝากไปติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวทำคลิปดีๆให้ดู ส่วนนี้ก็ เป็นโป่งพักเดิมเดี๋ยวยังไม่ได้ไล่เพิ่งประกอบลูกเสร็จเดี๋ยว run-in ให้ cam ไม่มีนะครับอันนี้ no cam ลิ้นหัวฉีดข้างสเตอร์ไอ้ข้างเฟืองก็ ประมาณนี้เดี๋ยวจะทำการไล่แล้วลูกค้าก็ไม่อะไรมาก เน้นขับสนุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ฝากติดตามไปด้วยช่างฟิววัดนครไปแล้วครับผม